ก็ช่วยกันเผยแพร่คลิปด้วย นะช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดไปนะ ถ้าไม่ได้ฆ่าเด็กก็ไม่ต้องกลัวครับลุงพลครับอย่าตกใจง่ายครับ นะถ้าคุณไม่ได้ฆ่าเด็กนะคุณไม่ต้องกลัวครับแต่ถ้าคุณฆ่าเด็กอ่ะ คุณก็นอนไม่หลับครับ <coughs> เหตุในการถอนประกันเนี่ยก็คือหนึ่งพฤติการหลบหนี นะแหล่งข่าวแจ้งว่า มีพยานหลักฐานบางประการที่ทำให้น่าเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งนายชัยพลจะหลบหนีหรือไม่อันนี้นะสิบนาทีนี้จะคุยเรื่องลุงพลป้าแตนน้องชมพู่ล้วนๆเลยนะครับ คือรายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ยจากพี่แต้มและก็จากจากแหล่งข่าวใกล้ชิด นายชัยพลนางแตนเนี่ย นะตอนนี้ได้ข่าวมาว่าทางอัยการแล้วก็ทางตำรวจทางแม่น้องชมพู่เนี่ย เขาก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานในการยื่นคำร้องขอถอนประกันตัวนายชัยพลแหล่งข่าวที่ผมได้มานะจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่อันนี้ผมได้ข่าวมาแต่ส่วนใหญ่ข่าวที่ผมได้มาก็ค่อนข้าง ค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะมีแนวโน้มในการยื่นถอนประกัน เหตุในการถอนประกันเนี่ยก็คือหนึ่งพฤติการหลบหนี นะแหล่งข่าวแจ้งว่า มีพยานหลักฐาน บางประการที่ทำให้น่าเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งนายชัยพลจะหลบหนีหรือไม่อันนี้นะเป็นประเด็นแรกที่เขาจะรวบรวมพยานหลักฐานส่วนเขาจะหลบหนีจริงหรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์กันอันนี้คือหลังแหล่งนะครับเรื่องเรื่องมีพฤติการในการหลบหนีหรือไม่ถ้ามีพฤติการในการหลบหนีเนี่ย อันเนี้ยถอนประกันเลย อันที่สองก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการที่ไม่เคารพคำตัดสินของศาล นะครับ การไม่เคารพคำตัดสินของศาลอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองเช่นการวิพากษ์วิจารณ์ศาล นะเช่นวิพากษ์วิจารณ์ศาลทำนองว่า นะ ตัดสินตามความเชื่อตัดสินโดยจับพิรุธจำเลยไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัด นะมีประเด็นสงสัยแต่กลับไม่ยกฟ้อง นะตัดสินขัดกับความเห็นอธิบดีอะไรต่างเราๆอันนี้เป็นประเด็นที่สองถ้าที่ผมทราบเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่อันที่สามประเด็นการข่มขู่ สื่อมวลชนและบุคคลทั่วไปก็คือมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวมีทนายความมาตั้งโต๊ะ ข่มขู่ ริดรอนเสรีภาพสื่อมวลชน นะครับนะ เอ่อนะว่าจะฟ้องสื่อมวลชนใครก็แล้วแต่ที่พูดถึง และทำให้ตัวเองเสียหายก็จะดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นพฤติการในการที่จะนะ ก่อให้เกิดความวุ่นวายหรืออันตรายต่อสังคมอันนี้เป็นประเด็นนี้ที่ผมทราบมานะเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องประเด็นตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยมีส่วนในการถอนประกันด้วย แต่ว่า ชัยพลจำเลยที่หนึ่งจะมีความผิดหรือไม่ก็ว่ากันไปนะอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่ผมได้ทราบมานะก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะและประเด็นต่อไปก็คือประเด็นพวกยูทูบเบอร์ พวกกองเชียร์ ต่างๆเหล่านี้ ที่คอยด่าคนนั้นด่าคนนี้สร้างความวุ่นวายในสังคมบิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับอ่าอะไรต่างๆวิจารณ์คำพิพากษา นะด่าทอสื่อมวลชน แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการวิจารณ์คำพิพากษาซึ่งสามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับนะนะครับนอกนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องการข่มขู่พยาน นะการพูดจาข่มขู่พยานผ่านสื่อมวลชนอันนี้อีกประเด็นนะครับ ที่ผมพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมสาบานได้เลยครับ นะแต่สาบานเลยครับแล้วก็ไม่ต้องปักธูปกลับหัวด้วย เป็นเรื่องจริงที่เขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ถ้า พยานหลักฐานชัดเจนเขาก็ยื่นคำร้องขอถอนประกัน นะครับนี่คือความคืบหน้านะครับพี่น้องก็สามารถนำเสนอข่าวได้อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้รับทราบมานะครับส่วนพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ยัง บิดเบือนความจริง ด่าทอสังคมสื่อมวลชนต่างๆนี้เขาก็พี่แต้มรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี นะครับแล้วก็จะมีส่วนถึงคดีหมิ่นประมาทพรบคอมปิดช่อง นะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการดำเนินคดีภาษีอากร นะว่าการได้รับเงินมารับเงินบริจาครับเงินช่วยเหลือขายสินค้าต่างๆเหล่านี้นำเงินเข้าบัญชีบริษัทหรือไม่หรือเข้าบัญชีส่วนตัวถ้าเข้าบัญชีส่วนตัวเขาก็จะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งหลบเลี่ยงยากเพราะเท่าที่รายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ย นะเงินที่เข้าบัญชีส่วนตัวก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกี่ยวกับเงินได้ในในชื่อของบริษัท เนี่ยเช่นรับเงินบริจาคมาห้าล้านสิบล้านสองล้านสามล้านเอามาจ่ายค่าทนายเงินเหล่านี้ถือเป็นเงินได้เป็นเงินเขาก็รวบรวมหลักฐานเพื่อที่ดำเนินคดีเกี่ยวกับอ่าอ่าการหลบเลี่ยงภาษีถ้าพบว่ามีเจตนาฉ้อโกงภาษีคือ ไม่เอาเงินเข้าบริษัทเอาเงินเข้าส่วนตัวเอาเงินเข้านอมินีคนใกล้ตัวก็ดำเนินคดีอาญาหลบเลี่ยงภาษีมาตราสามสิบเจ็ดจำคุกเจ็ดปีที่ทราบนะส่วน คุณชัยพลหรือว่าเอ่อชัยพลหรือลุงพลเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เขาไปรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้ผมเล่าตรงไปตรงมานะเรื่องจริงครับ นะครับเอ่อนะ เอ่อ เอ่อบ้านชัยพล พญานาคที่ดินจะโดนยึดไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษีไหมถ้าเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษีมันก็จะมีกฎหมายฟอกเงินด้วยแล้วก็มีกฎหมายสรรพากรเขากำลังทำงานอยู่นะ นะนะครับกำลังทำงานแต่ส่วนคุณชัยพลจะผิดหรือไม่ก็ดูกันต่อไปแต่ถ้ายังปากแจ๋วอยู่เนี่ยมันมันคดีมันจะมาเยอะ นะเงียบๆดีที่สุดนะครับ ก็น่าจะถึงเวลาพอสมควรแล้วมั้ง เดี๋ยวผมดูข่าวมีอะไรนะอืม ครับเดี๋ยวดูนะแป๊บเดียวนะมีอะไรที่ เด่นๆอะไรต่างผมนั่นนะอืม หนึ่งนาทีนะครับดาวแปดแฉกอ่านะครับ ตำรวจปสตำรวจ ตำรวจปปสทลายแก๊งขนยาเสพติดรายใหญ่ทั้งทางบกและหน้าน้ำอ่าวไทยยึดทรัพย์กว่าหนึ่งร้อยห้าล้านยาบ้าเกือบสิบห้าล้านเม็ด เออนะครับอืม นะครับเฮโรอีนนะครับ แถลงข่าวพรุ่งนี้นะสิบโมงเช้า อ่านะครับโอ้โหเนี่ยมันยาเสพติดมันเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะเศรษฐาก็แถลงข่าวแล้วติดตามด้วย ไอ้สิ่งที่เราพูดพูดไปนโยบายต่างๆเนี่ยมีใครทำตามเราไหมนะครับนะนะครับก็ฝากด้วยนะ อืมอืมแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมเทคโนโลยีผ่านเว็บเท่านั้นนะครับระวังนะมันปลอมตัวเป็นตำรวจรับแจ้งความนะครับจากดาวแปดแฉกนะ นะอืม นะรวบหนุ่มศรีสะเกษและหนุ่มสกลนครผู้ต้องหาตัดรั้วลวดหนาม ทุบประตูกระจกเข้าไปลักทรัพย์ภายในบ้านนักการทูตชำนาญการเหตุเกิดที่สน.บางพลัดนี่ดาวแปดแฉกนะโจรผู้ร้ายมันเยอะคนไม่มีจะกินเนี่ย ท่านนายกครับคนมันไม่มีจะกินโจรเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วทั้งฉ้อโกงยักยอกลักทรัพย์รับของโจรเต็มไปหมดครับ นะ อืมนะครับก็วันนี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วมั้งของผมนี่เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีเดี๋ยวผมต้องไปทานอาหารเช้าแล้วก็เดินทางไปพักผ่อน นะครับก็สวัสดีปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตั้งใจทำมาหากินอย่าไปหวังพึ่ง รัฐบาลจุกรูจุกรูจุกรูนะครับคิดถึงทุกคนนะใครมีปัญหาเรื่องคดีความคดีความไม่คืบหน้าโทรศัพท์ไปปรึกษาได้ที่สำนักงานนะหรือจะ inbox inbox อะไรได้นะครับ โทรได้นะครับที่สำนักงานนะครับหรือจะเข้ามาพบมาอะไรต่างๆไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเป็นการบริการประชาชนในการให้ความรู้เบื้องต้น เมื่อท่านได้ความรู้ได้ข้อมูลท่านก็ไปจ้างทนายที่ท่านไว้วางใจ นะครับนะ บริการของเราคือบริการประชาชนไม่มีค่าแถลงข่าวไม่มีอะไรต่างๆนะ นะโทรมาไม่ต้อง นะจ่ายตรงจ่ายตังอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ นะครับทุกเรื่องนะครับทุกวันนี้การฉ้อโกงอะไรคดีความเยอะแยะหลอกร่วมลงทุนนี่เยอะนะ นะหลอกร่วมลงทุนอ้างเป็นนักธุรกิจเป็นคนดังเป็นครูบาอาจารย์หลอกลงทุนได้เงินได้ทองเขาเยอะแยะนะร่ำรวยนะอืมนะครับเยอะนะระมัดระวังเรื่องการหลอกนะ call center อะไรต่างเยอะแยะ นะวันนี้นะครับใครมีปัญหาก็โทรศัพท์ไปสอบถามนะ ขอบพระคุณครับยังไงเช่าซื้อ เช่าซื้อรถยนต์ค้ำประกันบัตรเครดิตบัตรเงินด่วนสินเชื่อส่วนบุคคลกู้ยืมเงิน นะครับนะคดีที่เกี่ยวกับเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเป็นคดีที่รกโรงรกศาลเต็มไปหมด เต็มบ้านเต็มเมืองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเศรษฐาบอกว่าเศรษฐามั่นใจเศรษฐกิจปีหกเจ็ดจะดีกว่าหกหกเนี่ย นะ ส่วนตัวผมด้วยด้วยความเคารพท่านนายกนะฮะด้วยความเคารพ ผมมองว่าเป็นการโกหกประชาชนนะครับ อัตราการเจริญเติบโตต่างๆเนี่ยเราติดตามข่าวและผมเองก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญไปบรรยายให้กับสถาบันการเงินเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นะเศรษฐกิจย่ำแย่มากตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารชาติบ้านเมืองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือร้อยอะไรเขาเรียกอะไร เออ เกินสามเดือนเนี่ยนะครับเศรษฐกิจแย่ลงไปทุกวัน นะครับและนายกเนี่ยปีที่ผ่านมาก็พูดว่า วิกฤตวิกฤตวิกฤตนะพูดทุกวันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพูดคำว่าวิกฤตเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะนำใช้เอาข้อมูลทางเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้ นะส่งให้กับใครครับคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกาจะได้ตีความว่าประเทศเราใกล้ล้มละลายแล้วประเทศเราใกล้วิกฤตแล้วจะได้ ออกกฎหมายกู้ยืมเงิน ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเอามาแจกประชาชนครับเพราะบ้านเรือนบ้านเราเนี่ยมันหนัก นะเศรษฐกิจมันหนักมากนะครับนายกก็พูดเองว่าอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอกว่าปีนี้ เศรษฐกิจจะดีกว่าปีที่แล้ว ในความเห็นส่วนตัวนะครับด้วยความเคารพครับ ยกมือไหว้ก่อนนะครับ ด้วยความเคารพท่านนายกนะผมมองว่าคำพูดดังกล่าวเหมือนการโกหกประชาชนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ท่านโกหกประชาชนมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่หาเสียง นะครับ เออนะครับเพราะฉะนั้น ประเทศเราเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยนายกต้องพูดความจริงผมอยากให้ท่านนายกพูดความจริง นะครับว่าประเทศเรานั้น แย่ครับ เศรษฐกิจแย่ ทุกอย่างแย่แย่หมดครับ ผมเป็นทนายความเนี่ยมันเห็นมากเพราะวันๆเนี่ยคนมาจ้างว่าความเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าทนาย วันๆเนี่ยคนติดต่อมาเนี่ยมาจ้างว่าความเนี่ยเยอะ ใครๆก็บอกว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ทนายความดีไม่จริงหรอกครับ ค่าทนายล้านหนึ่งก็เหลือแสนเดียว ค่าทนายค่าทนายหมื่นก็เหลือพันหนึ่ง ค่าทนายหนึ่งพันก็ทำฟรี นะครับเพราะฉะนั้น ต้องว่าความฟรีต้องทำฟรีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับคนที่มีเงินจริงๆเนี่ยน้อยมาก คนระดับล่างระดับกลางๆนี่ลำบากหมดครับ ผมคุยกับหมู่บ้านจัดสรรต่างๆที่ผมเป็นที่ปรึกษาก็บอกว่าคอนโดมิเนียม หมู่บ้านจัดสรรราคาต่ำกว่าสามล้านนี่ขายไม่ออก